สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อ้ออยู่ที่ Loving Hut นนทบุรีอีกแล้วค่ะ มาทานข้าวกับเพื่อนค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่แล้วที่อ้อพามาร้านนี้ก็สามารถกดดูได้นะคะ เดี๋ยวอ้อจะใส่ไว้ใน description ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มีสปาเกตตี ข้าวผัดคะน้าปลาเค็มเจ แล้วก็เกี๊ยวกรอบครีมชีสค่ะ
อร่อยอ่ะ อืมลืมไปเลย ขอบคุณค่ะ
มีอีกเมนูนึงค่ะ แกงส้มชะอมทอด
อันนี้ก็อร่อยจริงๆด้วย ชอบ พูดถึงเราว่ากรุงเทพอะ ร้านอาหารเจกับ vegan เยอะ คือเมนูอะไรที่ง่ายๆอะเราทำอร่อย
ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปสั้นๆ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ